เรื่องเล่าชาแนล ภูมิใจเสนอ เส้นทางแห่โลงศพ เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
บ้านสองชั้นหลังหนึ่งตั้งอยู่ที่ริมทางที่เป็นทางเดินเล็กๆระหว่างหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามมีศาลาที่พักอยู่หลังหนึ่งอยู่ใต้ต้นมะปราง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางสัญจรติดต่อกับหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งห่างออกไปประมาณห้ากิโลเศษๆเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างห่างไกลความเจริญ บ้านหลังนี้เจ้าของเดิมได้ขายและมีชายวัยกลางคนสองผัวเมียซึ่งเคยทำงานอยู่ในเมืองอยากมาใช้ชีวิตสงบที่ชนบทบ้านนอกจึงได้รับซื้อไว้และย้ายเข้ามาอยู่อาศัย ด้านหลังบ้านมีที่ดินว่างพอที่จะทำเป็นแปลงเกษตรสองผัวเมียจึงใช้ที่ดินว่างหลังบ้านนั้นปลูกฟักแฟงแตงกวามากมายไว้ประกอบอาหารไว้แบ่งปันคิดว่าถ้ามีเหลือจะได้แบ่งขายด้วย เวลาผ่านไปประมาณ ห้าถึงหก เดือนฟักแฟงแตงกวาพืชผักต่างๆที่ปลูกไว้ก็ได้รับผลสองผัวเมียก็นำไปแบ่งปันกับเพื่อนบ้านให้เปล่าบ้างแบ่งขายบ้างในราคาเป็นกันเอง สองผัวเมียก็จัดว่าเป็นคนดีมีน้ำใจเพื่อนบ้านทั้งหลายจึงมิได้รังเกียจ สองผัวเมียคู่นี้เป็นที่รู้จักกันในนามที่มีชื่อว่านายสมพงษ์และนางมาลี
พี่สมพงษ์คะที่ดินแถบนี้ปลูกผักอะไรก็ขึ้นงามมากเลยค่ะพี่ถ้าเป็นแบบนี้เราทำเกษตรพืชผักคงจะเลี้ยงชีพอยู่ได้แน่นอนค่ะพี่
พี่ก็ว่างั้นแหละน้องมาลีดูของที่เราทดลองปลูกสิสวยงามทั้งนั้น เพื่อนบ้านชอบใจกันทุกคน
เราก็พอมีเวลาถ้าอย่างนั้นเราก็ขยายพื้นที่ปลูกให้มากออกไปอีกเพื่อที่จะได้นำไปแบ่งขายด้วยจะได้มีเงินใช้ไม่ต้องใช้จ่ายเงินเก็บพี่สมพงษ์คิดว่าดีไหมคะ
ยอดเยี่ยมไปเลยจ้าน้องมาลีเราก็ทำตามที่น้องว่าก็แล้วกันนะจ๊ะ
หลังจากที่สมพงษ์กับนางมาลีอาศัยทำมาหากินอยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นเวลาครบหนึ่งปี คืนหนึ่งนางมาลีตื่นมาตอนดึกก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีผู้คนหลายท่านกำลังเดินทางไปตามทางถนนหน้าบ้านเสียงย่ำเท้าดังฉึกฉักฉึกแต่นางมาลีก็ไม่กล้าที่จะออกมาดูได้แต่นอนเงี่ยหูฟังจนพลอยหลับไปอีก ตื่นขึ้นมาตอนเช้านางมาลีก็ถามสามี
พี่สมพงษ์คะเมื่อตอนกลางคืนเมื่อคืนพี่ได้ยินเสียงอะไรเดินอยู่หน้าบ้านเราหรือเปล่าคะ
น้องได้ยินอะไรหรือฝันไปหรือเปล่า พี่ไม่ได้ยินอะไรเลยนะหรือว่าน้องคิดว่าโจรผู้ร้าย
ไม่ได้หมายความว่าโจรผู้ร้ายค่ะพี่แค่ได้ยินเสียงคนเดินผ่านไปมาหรือว่าน้องหูจะฝาดช่างมันเถอะพี่
หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมาพอถึงคืนเดือนดับหรือคืนเดือนเพ็ญนางมาลีจะได้ยินเสียงคนเดินผ่านไปมามีเสียงพูดคุยกันด้วยแต่ฟังไม่ได้สับบางครั้งก็เหมือนกับว่ากำลังนั่งคุยกันอยู่ที่ศาลาใต้ต้นมะปราง
พี่สมพงษ์คะตกลงพี่ไม่ได้ยินอะไรจริงๆหรือทำไมน้องถึงได้ยินอยู่แต่เพียงคนเดียวล่ะคะเวลากลางคืนผู้คนกลุ่มนั้นจะไปไหนกันหนอที่จริงมันน่าจะเป็นเวลาพักผ่อนนะพี่สมพงษ์คิดอย่างไรบ้างหรือคะ
น้องได้ยินจริงๆหรือครับไม่ได้ล้อเล่นกับพี่นะแต่พี่กลับไม่ได้ยินอะไรเลย ถ้าน้องได้ยินจริงๆพี่ก็ว่ามันแปลกๆนะ หรือว่าขโมยมันแอบมาสังเกตการณ์เพื่อที่จะขึ้นขโมยสิ่งของบ้านของเราน้องว่าเป็นไปได้ไหม
น้องคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่หรอกค่ะเพราะว่าน้องได้ยินมันพูดกันค่อนข้างดังและเดินแบบไม่ระมัดระวังไม่ใช่เดินแอบย่อง โดยเฉพาะที่มันนั่งคุยกันที่บนศาลา เสียงดังโหวกเวกเชียร์ไม่น่าจะเป็นพวกขโมย แต่ที่แปลกทำไมมันถึงเดินไปมาเฉพาะวันเดือนเพ็ญกับวันเดือนดับ นี่สิคะพี่สมพงษ์ที่น้องยังคิดไม่ออกว่าเป็นเพราะเหตุใดผู้คนพวกนั้นถึงได้ออกมาเฉพาะวันเดือนดับกับวันเดือนเพ็ญเท่านั้น
พี่ว่ามันชักจะแปลกๆแล้วนะถ้างั้นคืนเพ็ญใกล้จะถึงนี้เรามาแอบดูกันไหม จะได้รู้กันไปเลยว่าเป็นอะไรหรือเป็นใคร
ดีเลยค่ะพี่งั้นเอาตามนี้เลยนะคืนเพ็ญนี้จะได้รู้กันแน่เลย
ทั้งสองช่วยกันดูแลแปลงผักด้วยความขยันขันแข็งจนเมื่อมาถึงคืนเดือนเพ็ญ คืนนั้นหลังจากรับประทานอาหารเสร็จสองผัวเมียก็ขึ้นไปชั้นบนบ้านแล้วแอบมองอยู่ที่ริมหน้าต่างทำตัวให้สงบเงียบที่สุดและคอยแอบมองคอยฟังเสียงอยู่ตลอดเวลา หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าลงไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เริ่มได้ยินเสียงคนเดินดังมาจากทางทิศตะวันตกของบ้าน มีเสียงคุยกันดังโหวกเวกแต่ฟังไม่ออกว่าคุยอะไรกัน เมื่อเห็นคนเหล่านั้นเดินมาถึงหน้าบ้านก็มีชายผู้หนึ่งทำท่าเหลือบมองขึ้นมาที่หน้าต่างแล้วทำปากจุๆและเสียงคุยของพวกเขาก็เงียบไปสองผัวเมียที่แอบมองอยู่บนบ้านก็ได้เห็นว่า ผู้คนที่เดินผ่านมานั้นมีทั้งคนชรามีทั้งคนวัยหนุ่มมีทั้งเด็กด้วย
พี่สมพงษ์พี่ว่าคนพวกนี้เขาเป็นใครกันทำไมถึงมาเดินอยู่ตอนกลางคืนที่น้องแปลกใจยิ่งขึ้นทำไมเขาไม่พาไฟส่องทางหลับพี่คืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญเขาอาจจะมองเห็นทางแต่ถ้าเป็นคืนเดือนดับล่ะ เขาจะพาไฟส่องทางไหมหนอ
งั้นเราก็คอยดูกันต่อไปนะจ๊ะน้องมาลี
หลังจากที่สมพงษ์กับมาลีเข้านอนและหลับไปในคืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ทั้งคู่ดูแลแปลงผักไปตามปกติเหมือนทุกๆวันจนมาถึงคืนเดือนดับ คืนนั้นนางมาลีก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงผู้คนเดินผ่านไปพร้อมกับเสียงร้องไห้ระงมนางมาลีจึงลุกขึ้นมาแอบดูที่หน้าต่างก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะในความมืดที่พอจะเห็นเงารางๆนั้น กลับกลายเป็นว่าเห็นคนกำลังหามแห่โลงศพไปทางทิศตะวันตกมีคนตามหลังเป็นแถวยาวแต่นางมาลีก็มองเห็นไม่ชัดว่าเป็นใครบ้าง นางมาลีนั่งตัวสั่นหนาวไปถึงสันหลังแต่ในความหนาวนั้น รู้สึกว่ามีเหงื่อไหลหยดย้อยเปียกลงไปถึงก้นนางมาลีรีบคลานไปซุกใต้ผ้าห่มเบียดตัวเข้าชิดสามีคลุมโปงปิดปากเงียบกริบ นางมาลีพยายามข่มตาหลับแต่ก็หลับไม่ลงในสมองคิดไปมากมายคิดถึงภาพที่เห็นในค่ำคืนนี้ว่านั่นมันเป็นไปได้ยังไงจะว่าเป็นภาพลวงตาก็ไม่ใช่หรือจะเป็นความจริงก็ไม่เชิงนางมาลีได้แต่นอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม ครั้นพอรุ่งเช้านางมาลีก็รีบลงไปดูร่องรอยแต่ที่หน้าบ้านก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยยังคงเห็นเป็นสภาพปกติเหมือนทุกๆวันพอนายสมพงษ์ผู้เป็นสามีตื่นนางมาลีก็รีบเข้าไปถาม
พี่สมพงษ์คะเมื่อคืนพี่สมพงษ์ได้ยินอะไรบ้างไหมคะน้องได้ยินเสียงและไปแอบดูก็ได้เห็นน้องไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงหรือเป็นความฝัน
เมื่อคืนพี่หลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยที่ว่าน้องเห็นน่าเห็นอะไรหรือจ๊ะ
แล้วนางมาลีก็เล่าตามที่เห็นมาเมื่อคืน
น้องว่าคราวนี้มันยิ่งแปลกไปอีกนะพี่เหมือนกับสิ่งเหล่านี้มันเจตนาจะให้เรารับรู้หรือว่ามันจะเป็นภูตผีปีศาจคะพี่ เราลองไปถามเพื่อนบ้านดูไหมว่ามีใครเจอแบบอย่างที่เราเจอบ้างหรือไม่หรือว่ามีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรพี่สมพงษ์ว่าไงจ๊ะ
พี่ว่าใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนนะเพราะว่าถึงมีเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่เขาก็แค่ผ่านไปมาไม่ได้ทำร้ายและรังแกเราเลยเราอยู่เฉยๆดีกว่าอย่าทำเรื่องเล็ก ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะจ๊ะน้องมาลี
แต่น้องรู้สึกหวาดกลัวยังไงบอกไม่ถูกเลยค่ะพี่ลองหาวิธีดูหน่อยสิคะ ว่าเราพอจะมีวิธีแก้วิธีใดบ้างขืนปล่อยไว้อย่างนี้น้องนอนไม่หลับครับพี่สมพงษ์บอกตรงๆว่าตอนนี้น้องรู้สึกกลัวมากเลย
เอาอย่างนี้นะน้องมาลีเราอย่าไปสนใจเลยทำเป็นว่า เราไม่เคยรู้เราไม่เคยเห็นอย่าไปวิตกกังวลลองใช้ชีวิตตามปกติไปแบบนี้ก่อนถ้าหากมีเหตุการณ์เลวร้ายค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
เวลาก็ผ่านไปอีกสองสามเดือน คราวนี้จะว่าฝันก็ไม่ใช่จะว่าเป็นจริงก็ไม่แน่ใจนางมาลีคล้ายๆอยู่ในความฝันได้ยินเสียงผู้คนที่เดินผ่านมาในยามค่ำคืนนั้นต่างคนต่างตะโกนว่าหิวข้าหิวข้าหิวมากเลย มีอะไรให้ข้ากินหรือเปล่ามีอะไรให้ข้ากินบ้างไหมแล้วเสียงเคาะประตูบ้านก็ดังขึ้นดังพร้อมๆกันเหมือนกับว่ามีคนหลายๆคนมาเคาะประตูเรียก แล้วก็มีเสียงพูดต่อไปว่าเจ้ามาอยู่ริมทางผ่านของเราก็เป็นเวลาหลายวันหลายเดือนแล้ว ยังไม่เห็นมีที่จะมอบอะไรให้กับเราบ้างเลย หรือว่าพวกเจ้าไม่เห็นเราอยู่ในสายตา
แล้วเสียงวิทยุกระจายเสียงที่ตั้งวางอยู่ด้านล่างก็มีเสียงดังโกรกกรากโกรกกรากคล้ายกับว่าสถานีปิดแล้วแต่วิทยุยังไม่ได้ปิดทั้งทั้งที่มาลีรู้ว่าเขาไม่ได้เปิดทิ้งไว้ แล้วเจ้าวิทยุนั่นเปิดขึ้นมาเองได้อย่างไร และที่นางมาลีตกใจยิ่งขึ้นไปอีก ก็เพราะมีเสียงดังออกมาจากวิทยุทรานซิสเตอร์ข้าหิวมีอะไรให้กินบ้างไหม ตั้งแต่ที่พวกเจ้ามาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านของข้านี่ก็เป็นปีแล้วถ้าไม่เห็นว่าเจ้าจะมอบอะไรให้เรากินบ้างเลยเจ้าช่างใจดำเสียจริงๆและในความสลึมสลือของนางมาลีนางมาลีได้เห็นภาพคล้ายๆกับว่ามีผู้คนหลายคนตะเกียกตะกายจะเข้ามาในบ้านและได้เข้าไปรื้อค้นข้าวปลาอาหารต่างๆที่อยู่ในบ้านของเธอหรือจนกระจัดกระจาย ในความโกลาหลนั้น นางมาลีเธอจะก้าวไปขัดขวางแต่ตัวเธอกลับแข็งทื่อกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลยคล้ายๆกับว่ามีใครมาจับกุมตัวเธอเอาไว้ เธอจะร้องให้สามีช่วยก็ร้องไม่ออกจะตะโกนให้เสียงดังแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้เลยเธอรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมาก ได้แต่มองตาปริบๆนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเธอ
และแล้วในความรู้สึกของเธอในตอนนั้น ก็ได้เห็นคล้ายๆกับพระรูปหนึ่งเดินผ่านมาแล้ว ก็ได้ยินเสียงพระรูปนั้นเอ่ยขึ้น พอเธอโยมพวกเขาไม่รู้หรอก พวกเขาไม่เข้าใจบอกเขาดีๆเถิดอย่าทำร้ายเขาเลย และแล้วผู้คนเหล่านั้นก็หยุดการกระทำแล้วถอยออกไปยืนอยู่ที่ถนนด้วยอาการนอบน้อม และมีสัมมาคาราวะต่อพระภิกษุรูปนั้น ซึ่งนางมาลีก็ไม่รู้จักเลยว่าพระภิกษุรูปนั้นเป็นใคร แล้วพระภิกษุรูปนั้นก็สั่งให้ผู้คนเหล่านั้นกลับไปในที่ที่เป็นของตนแล้วผู้คนเหล่านั้นก็เดินจากไปด้วยอาการนอบน้อม
และท่ามกลางอาการงงงานนั้นนางมาลีเสมือนว่ามีความรู้สึกตัว และกระดุกกระดิกเดินออกมาได้เมื่อออกมายืนอยู่ตรงหน้าของพระภิกษุนางมาลีก็นั่งยองๆลงแล้วก็ยกมือไหว้ กล่าวคำขอบพระคุณที่หลวงพ่อได้มาทำการช่วยเหลือ
และในท่ามกลางความฝันหรืออาการครึ่งหลับครึ่งตื่นของนางมาลีหลวงพ่อก็ให้นางมาลีไปนั่งคุยกับท่านที่ศาลาใต้ต้นมะปรางแล้ว พระภิกษุองค์นั้นก็เล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นให้ฟัง
โยมมาลีเอ่ยผ่านทางนี้ไปเลยไปสักประมาณกิโลเมตรเศษๆจะเป็นป่าช้าเก่าและเส้นทางนี้เคยเป็นเส้นทางแห่โลงศพผ่านเมื่อครั้งสมัยร้อยปีที่ผ่านมา และที่ศาลาตรงนี้เป็นที่ตั้งพักเหนื่อยของผู้คนสมัยนั้นแต่เจ้าจงอย่าได้กลัวเลย ผู้คนที่เจ้าเห็นผ่านไปมาในเวลาค่ำคืนเดือนเพ็ญ และคืนเดือนดับนั้นพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นผู้คนที่ได้นอนหลับพักกาย อยู่ณที่ป่าช้าแห่งนั้นทั้งสิ้น พวกเขาเป็นเจ้าของหมู่บ้านเป็นผู้บุกเบิกหมู่บ้านแห่งนี้และเคยอยู่อาศัยสร้างลูกสร้างหลานอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มาก่อนดังนั้นถ้าหากมีใครมาอาศัยเพิ่มเติมที่หมู่บ้านนี้ก็สมควรที่จะทำความรู้จักและเคารพนับถือ ระลึกนึกถึงบุญคุณผู้สร้างหมู่บ้านด้วย
แล้วนางมาลีก็เรียนถามหลวงพ่อพระภิกษุองค์นั้นว่าแล้วจะให้อิฉันทำอย่างไรหรือคะหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็กล่าวตอบว่าง่ายนิดเดียวโยมมาลีก็เข้าวัดทำบุญทุกๆในวันพระแปดค่ำวันเดือนดับ และวันเดือนเพ็ญ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ก่อตั้งสร้างบ้านสร้างเมืองตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและผู้มีพระคุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีทุกๆตนทั้งเก่าและใหม่ แล้วพวกผีทั้งหลายตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งปวงก็จะไม่มารบกวนและรังควานครอบครัวของเจ้าอีก และถ้าหากครอบครัวของเจ้ายังอาศัยอยู่ที่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นถ้าหากได้ยินเสียงอะไรยามค่ำคืนเดือนเพ็ญและเดือนดับก็ให้คิดเสียว่านั่นคือผู้มีพระคุณและผู้ที่คอยปกปักรักษาท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องกลัวและไม่ต้องกังวลอะไรใดๆเลย ขอเพียงแค่ครอบครัวของเจ้าไม่ลืมที่จะไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมในทุกๆวันพระอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรครอบครัวของเจ้าไม่ว่าจะมีกี่คนทุกคนก็จะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป อาตมาจะต้องไปแล้วนะ ขอให้เจ้านอนหลับฝันดีและมีความสุขดำเนินชีวิตตามสภาพและไม่อัตคัดขัดสนสิ่งใดในภายภาคหน้าและขอให้เจ้ามั่นคงอยู่ในความดีและรักษาความดีนั้นตลอดไป
ในความรู้สึกของนางมาลีเหมือนกับว่าตัวเองได้ปลดปล่อยความทุกข์และกลับมาพักผ่อนนอนหลับอย่างมีความสุขจนรุ่งเช้า
ถึงตอนเช้า นางมาลีได้นั่งคุยกับสามีและถามสามีว่าเมื่อคืนสามีได้พบได้เห็นสิ่งใดบ้างนายสมพงษ์ผู้เป็นสามีก็บอกว่าตนเองนั้นในความฝันคล้ายๆกับว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นได้ไปพบกับหลวงพ่อพระภิกษุองค์หนึ่งหลวงพ่อได้พรมน้ำมนต์ให้ แล้วกล่าวว่าขอให้เจ้าจงไปทำบุญทุกๆวันพระและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษและเจ้ากรรมนายเวร และหลวงพ่อภิกษุได้บอกอีกว่าถ้าหากเจ้าทำอย่างนี้เป็นประจำทุกๆวันพระครอบครัวของเจ้าจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
นางมาลีก็บอกกับสามีว่าเมื่อคืนตัวเองก็ฝันร้ายแต่ก็ได้พบกับหลวงพ่อพระภิกษุเหมือนกันและหลวงพ่อก็ได้บอกเหมือนกับที่บอกกับพี่สมพงษ์นั่นแหละดังนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะต้องไปทำบุญที่วัดทุกๆวันพระนะคะพี่สมพงษ์
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาสองสามีภรรยานายสมพงษ์กับนางมาลีไปวัดทำบุญในวันพระไม่เคยขาด
และเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในความฝันหรือความเป็นจริงก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย ถึงแม้จะได้ยินเสียงดังอยู่บ้างแต่สองสามีภรรยาก็ไม่สนใจ เพราะหลวงพ่อพระภิกษุได้บอกไว้แล้วว่า นั่นคือเสียงผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องรักษาให้พวกเราลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
เรื่องเล่าเส้นทางแห่ศพ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ประคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามารับฟัง ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุข แล้วเรื่องราวชาแนลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ